ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทักทายป้ายแดงเราหน่อย ดูซิว่าป้ายแดงนั้นเขาบอกว่าทักทายกันได้จริงไหม มาดู เขาบอกว่าป้ายแดงนั้นทักทายกันได้จริง มาดูครับ ป้ายแดง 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 ทักทายกันได้จริงไหมป้ายแดง ป้ายแดง ป้ายแดง เห็นป้ายแดงไหมเอ่ย ป้ายแดง ป้ายแดง สามศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับ รหัสดาว สามศูนย์หนึ่ง
สวัสดีครับ
ฮ่าฮ่า
ท่านประธาน
แหมกำลังลงของเหรอ
โอ้โหปิดหน้าปิดตามาว่าผมจำไม่ได้ยังไง
อืม กำลังลงของเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลย มากันสองคนเอง
ใช่ครับ
ไปทุกที่ที่มีทางครับคันนี้ฮะ นี่ฮะ จะให้ดูป้ายแดง นี่ครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่ครับ รหัสดาว สามศูนย์หนึ่ง ครับ แหม พอดีมาส่งเต้าหู้เหมือนกัน จ้า สวัสดีจ้า อ่ะ รายงานตัวไหนแล้ว ให้เพื่อนๆได้รู้จัก
ครับสามศูนย์หนึ่งครับป๋าออส
คกซิ่ง
ฮกซิ่งครับ
สุดยอดเลย โอ้โห
เมื่อวานก็เจอคุณไก่อยู่นั่งกินข้าวอยู่นะ
อยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่ที่ไหนนะ ทางข้ามใช่ไหม
ไปเมื่อวานเมื่อวานไป อ๋อ ช้างข้าม
ใช่
เมื่อวานไปกับเตีย ช่วงนี้ไปกับเตีย
นะ
ต้องต้องขับรถแทนน้องปลา
นะ
ช่วยน้องปลา
เป็นไงอาการดียัง
ก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วแหละ
อืมครับ
อ่าแล้วก็ เรื่อยๆ ต้องอีกสองเดือน สามเดือนนู่นน่ะ
ครับ
กว่าจะเดินได้
อืม
เพราะว่าเขาผ่าตัดที่เท้า ตรงนี้
เจ็บเยอะนะ
ใช่
ดูอาการเลย
มานี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน ดูรถก่อนโอ้ย
ครับ
คันนี้คันใหม่เหรอ
คันใหม่ครับคันเก่า
แล้วอีกคันนึงใครขับอ่ะ วันนั้นเห็นวิววิ่งอยู่สองคันเลย ตามตูดกัน
อ่า อีกคันหนึ่งลูกเขยมากำลังวิ่งตามมา
อ๋อ จอ สุดยอดนะฮะ คกซิ่งครับ คกซิ่ง ใส่เพลาลอยด้วย ใส่ล้อแม็กเพลาลอยด้วย ฮีโร่ครับ ไรเดน ขอบเท่าไหร่เอ่ย
สี่
ขอบสิบสี่
ครับ
นี่ แจ๋วเลยครับ ใช้ล้อแม็กบรรทุก โหดดี แม็กกับล้อหน้าเลยอ่ะ ดูดิ นี่ แม่ คันนี้ใส่คอกสูงนะฮะ นี่ครับ คกซิ่งครับ คันนี้ครับ รหัสดาว สามศูนย์หนึ่ง ครับ นี่ครับ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ เราทักทายกันได้จริง ให้เพื่อนๆดูครับ แจ๋วจริงๆ